เรียบร้อยค่ะ สีสวยมาก กาแฟอินดี้ ลาเต้อินดี้ โดยยายอินดี้นะคะ ง่ายๆก็ขายได้ค่ะ ไม่ต้องง้อเครื่อง กาแฟอินดี้ มีดีที่รสชาติ หอมค่ะ ดริปลาเต้ กาแฟอินดี้ใจยายอิน เรียบร้อยแล้วค่ะ มิ้ว เอามิ้วไปทำร้อน
เอานมไปทำให้ร้อนเลยจ้า
แค่นี้พอ
ร้อนแล้วก็มาตีฟองให้ขึ้นเลยค่ะ
หลานไม่อยู่ก็ง อ่า เรียบร้อยได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ สีสวยมาก กาแฟอินดี้ ลาเต้อินดี้ โดยยายอินดี้นะคะ
กาแฟอินดี้ มีดีที่รสชาติ หอมค่ะ ดริปลาเต้ กาแฟอินดี้ใจยายอินดี้จ้า ง่ายๆก็ขายได้ค่ะ ไม่ต้องง้อเครื่อง แค่นี้ก็ขายได้แล้ว กาแฟอินดี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายอินดี้ด้วยนะจ๊ะ love love สบายยายอินดี้อินฟิวชั่น